ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ถั่วลิสงคั่วลงไป คั่วแล้วก็เอาไปตำหยาบๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ปิดไฟ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้ก็มีเมนูมัสมั่นไก่มาฝาก สูตรนี้นะคะก็จะเน้นทำง่ายๆเลย ใครก็ทำได้ ใช้เครื่องแกงสำเร็จนะคะ แล้วก็ใช้เนื้อสะโพกไก่แบบว่าเน้นๆเยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยค่ะ ส่วนผสมของมัสมั่นไก่ค่ะ ก็จะมีเกลือ น้ำปลา น้ำมันพืช น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก พริกแกงมัสมั่น หัวกะทิ ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็ตำหยาบๆนะคะ มันฝรั่งหอมหัวใหญ่ เนื้อสะโพกไก่ หรือใครชอบเนื้อส่วนไหนก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่พริกแกงมัสมั่นลงไปค่ะ พริกแกงมัสมั่นก็หาซื้อได้ในห้างทั่วไปนะคะ จะมีเป็นแพ็คสำเร็จขายอยู่ เราจะผัดพริกแกงให้มีกลิ่นหอมก่อนนะคะ จากนั้นใส่หัวกะทิลงไป ค่อยๆแบ่งใส่สัก 2-3 รอบนะคะ ผัดให้กะทิแตกมันค่ะ ค่อยๆเติมลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ความหวานก็ปรับได้ตามชอบนะคะ ใช้ตะหลิวบี้ให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็เอาเนื้อไก่ลงไปผัดค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสะโพกไก่นะคะ ใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ มันฝรั่งก็หั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะ แต่ว่าให้ออกไปทางชิ้นใหญ่ๆหน่อย มันจะได้ดูสวยนะคะ แล้วก็ไม่เละเกินไป คลุกเคล้าพอเข้ากันนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ แล้วก็คลุกเคล้าพอเข้ากัน เติมหัวกะทิใส่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำสะอาด ดูให้พอท่วมพอดีนะคะ ประมาณนี้ ส่วนความมันเนี่ยแล้วแต่ชอบเลย ใครที่ชอบกะทิมันๆก็ใส่กะทิอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องใส่น้ำสะอาด แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบมันมากนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปเยอะหน่อย แล้วก็ใส่กะทินิดเดียวก็ได้ค่ะ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าแกงมัสมั่นนะคะ จะต้องออกมันแล้วก็เข้มข้นถึงจะอร่อยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้นะคะ เราจะต้มจนทุกอย่างสุกดีเลย ทั้งไก่ทั้งผักเนี่ยดูให้สุกดีเลยนะคะ เดี๋ยวกลับดูกันค่ะ อันนี้เราต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จะเห็นว่าทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้วค่ะ น้ำแกงก็จะข้นขึ้นด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็คนพอเข้ากัน เราก็ดูจนแบบว่าไก่นุ่มดีเลยค่ะ ชิมรสชาติแล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบเลยนะคะ ให้รสชาติออกกลมกล่อมนะคะ ก็คือจะมีทั้งมัน มีเค็ม มีหวานนะคะ แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ สังเกตมันฝรั่งนะคะว่าสุกดีแล้วหรือยัง นี่ค่ะ อันนี้จะแบบว่าลองใช้ช้อนตักดูก็ได้ค่ะ มันจะนุ่มแบบนี้เลย แบบนี้ก็คือได้ละ อันนี้ประมาณ 25 นาทีแล้วนะคะ น่าจะโอเคแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ถั่วลิสงคั่วลงไป คั่วแล้วก็เอาไปตำหยาบๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ปิดไฟ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่ ลองชิมรสชาติอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ใส่ถั่วแล้วมันจะมันขึ้นอีกนะคะ มันจะหอมๆมันๆ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เตรียมชาม แล้วก็ตักมัสมั่นไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ มัสมั่นไก่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ เวลาที่กินแกงมัสมั่นนะคะ ต้องกินกับข้าวร้อนๆนะคะ ถึงจะอร่อย กินไปก็จะนึกถึงบทกลอนไปนะคะ <laughs> เคยท่องใช่ไหมตอนเด็กๆ ชิมตัวน้ำก่อนนะคะ น้ำเข้มข้นมากเลยค่ะ มีความหอม มัน เค็ม แล้วก็หวานค่ะ ครบรสมากๆ ลองชิมเนื้อไก่บ้างนะคะ มันจะหอมถั่วลิสงคั่วด้วยค่ะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะคะ ที่เราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ มันฝรั่ง นุ่มมาก แกงมัสมั่นไก่เราจะหากินยากใช่ไหมคะ ต้องลองทำเองเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ